ตำแตงตำซั่วตำมั่วทุกคน ใส่ผักกูดนะคะ ผักกูดลวก โอ้น้ำลายแตก เดี๋ยวไปชิมกันเลยจ้ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้ะ มาเจอกับไอตอนใกล้จะ2 ทุ่มนะคะ ตอนนี้1 ทุ่ม 45 นาทีเวลาของสวีเดนนะคะ ไอก็จะมากินตำแตงค่ะทุกคน ก่อนจะกินมีผักจะนำเสนอนะคะ นี่คือหญ้าตั๊กแตนค่ะ ส่งรูปไปให้พี่ฝนดูและ confirm ว่าใช่หญ้าตั๊กแตนจริงๆ คือบอกก่อนว่าหญ้าตั๊กแตนเนี่ยไอเคยเก็บตอนที่มันออกดอกแล้วเป็นสีเหลืองๆ เราก็จะกล้าชิมกล้ากิน แต่ว่าตอนที่มันยังเป็นแบบอ่อนๆตูมๆกำลังแบบตั้งเขาเรียกว่ามันกำลังตั้งท้องทุกคน เราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็ไปเห็นคลิปของพี่ๆคนไทยในเดนมาร์กนะคะ เขาเก็บกันยอดอวบๆอวบๆแล้วก็เห็นพี่ฝนลงในโพสต์ใน YouTube นี่แหละนะคะ มีความใกล้เคียง มีความเหมือนเลยแหละนะคะ แต่ว่าของคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์มากกว่านะคะ พอดีใหญ่ไปเดินเล่นไหนก็เลยเก็บมานะคะ โอเค ล่ายาวไปเป็นนาทีกินเลย อาหารเย็นของไอจะไม่กินข้าว เป็นผักกูดที่เราไปเก็บมาเมื่อวานก่อน ที่ก้านมันจะยาวๆ ทุกคนความฝาดอะไม่มีเลย นี่ไอลวกแค่1 นาที2 นาที แต่ตอนที่ไอกินผักกูดที่มันยังอ่อนๆนะมันฝาดทุกคนไอ confirm เลยนะเดี๋ยวเราจะชิมหญ้าตั๊กแตน ไอ้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปแช่น้ำไว้มันเป็นกลิ่น เดี๋ยวนะ คล้ายๆเหมือนเรากิน ยอดกระเฉดอะไรแบบนั้นนะทุกคน ผักกระเฉดอะ หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ส้มตำวันนี้กินมือยากนะคะ มันเป็นลื่นๆเหลวๆไงก็ไม่รู้ มีกลิ่นคล้ายๆถั่วค่ะ กลิ่นคล้ายๆพวกพืชตระกูลถั่วค่ะ ทดสอบกินมือดิ เวลาเราเคี้ยวลงไปมันจะให้ฟีลแบบ เหมือนเรากินพวกพืชตระกูลถั่ว อ้าวเกือบกินหญ้าลงไปแล้วทุกคน อือฮึ เหมือนใครเคยกินพวกยอดอ่อนของถั่วลันเตาไหมคะ คล้ายๆกันเลย คล้ายกัน ถือว่าใช้ได้นะ ไอซื้อผักบุ้งมาทำ สุกิยากิ กินไม่หมด นี่ผักกูด ไอต้มไข่เป็นยางมะตูมเฉยเลย ไอไม่ได้ตั้งเวลากะเวลาเอา กลายเป็นยางมะตูมเฉย ผักกูดอร่อยอร่อย เฮ้ย เผ็ด <laughs> ฝนลงแรงมากเลยตอนนี้ทุกคน ลมก็แรง ลมพายุเข้า พรุ่งนี้ไอทำงานเด้อ แซ่บ พี่น้อง ทำไมเขาถึงเรียกหญ้าตั๊กแตน ไอไม่รู้เลยนะเนี่ย ไอก็เรียกตามพี่ๆ เพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาพากันเรียก ก็เรียกตาม หมายถึงเขาตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อเป็นหญ้าตั๊กแตนเนี่ย เพราะอะไร ทุกคนว่ามันเหมือนตั๊กแตนปะ เหมือนตั๊กแตนตำข้าว <laughs> ตรงไหนที่เหมือนตั๊กแตนอะ ไอไม่รู้จริงๆ ตรงไหนอะ กิน ทุกคน แซ่บมีแฮง ที่ไปเก็บผักเนาะ ไปแวะกินข้าวอยู่บุฟเฟ่ต์ก็กินเนื้อค่ะ กินเนื้อเยอะ กลับมาบ้านยังมาทำลาบหมูอีก คือมีความรู้สึกว่า โอ๊ย เฮาคือทรมานร่างกายเฮาแท้กินเนื้อนะทุกคน มื้อนี้ก็เลย กินนึ่งปลาตอนเที่ยง ยามมื้อแลงก็กินแบบนี้ โอ้ย ใกล้จะหมดแล้ว มะเขือเทศ อร่อย มันมีความหวานๆ ส้มตำหมด แต่ผักไม่หมด จิ้มน้ำมัน วันนี้ใส่น้ำปลาร้าของพี่ไม้แล้วก็ของพี่สุนารี ก็นัวดีนะ โอเค ทุกคนอิ่มละหมดละนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ก็ลองหาส้มตำกินมื้อเย็นนะคะ <laughs> เพราะว่ามันอาจจะเป็นเมนูที่ช่วยทำให้เราแบบว่าลดน้ำหนักได้นะคะ ใส่เส้นขนมจีนลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กินผักเยอะๆนะคะ กินไข่ต้ม โอเค บอกแต่คนอื่นลดน้ำหนัก แต่ตัวเองอ่ะก็ลดไม่ได้เหมือนกันทุกคน น้ำหนักแบบน้ำหนักไอแบบเยอะมากนะคะ ถ้าใครสังเกตจะเห็นแบบว่า มีความอวบมากนะคะ ช่วงเอว ช่วงก้น ช่วงขาอะไรอย่างเงี้ย ไอไปแล้วทุกคน สวัสดีจ้า ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันจ้ะ
Don't you think that I C'est la vie.